นับลุบลุบลุบเลย <laughs> เด็กน้อยวาเลนไทน์มาหาพี่งามนะคะ พี่งามมาเร็ว โอ้ย มาเร็วมาเร็ว อยู่กับพี่งามเลยไหม ฮะ
<laughs> เออนกอินทรี ยานหง
อยู่กับพี่งามเลยไหมวาเลนไทน์ วาเลนไทน์มาหาพี่งามครับ โอ้พี่งามเอาล้วงเอาล้วง เอาล้วงพี่งามใหญ่เลย ครั้งแรกนะที่พาแม่ดาวรุ่งเข้ามาใน โรงของพ่อโอเล่เนี่ย พ่อโอเล่ไปอยู่ไหน
นู่น
พ่อโอเล่
ให้กินฟาง
นู่นค่ะพ่อโอเล่ออกไปอยู่ข้างนอกนู่นนะคะ พี่งามไม่ได้ออกไป วาเลนไทน์เพิ่งกลับมาจากอาบน้ำครับ
เอาพี่ทำไมไม่ถ่ายเขาบ้าง
นู่นน่ะนู่นพาไปหาพี่งามทางนู้นน่ะ ใครสูงกว่ากันเอายืนเทียบรุ่นโอ้โหใครสูงกว่ากันคะโอ้สูสีแล้วสูสีแล้ว <laughs> สูสีกันแล้ว สูสีกันแล้วครับ
งานทำน้องนะ
พี่งาม อะไรอะไรนี่นู่นนู่นนู่นพี่งามอยู่ข้างหลังนู่นนะ พี่งามอยู่ข้างหลังนู่นนะ มองน้ำเดิมมันทุยวิเชติเตร
เขาเตือน
นี่ก็อันนี้เกิดบ้านเธอมาชด เฟก มันยังมารุมโอ้โหปรึ้ง
หาพี่งามข้างหลังนู่นลูกไปแล้ว นู่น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 พี่งามอยากมาเล่นด้วยแล้วจะมาดมกลิ่นอะไรนี่
ดูกลิ่นพี่งามก็ไม่ว่าก่อน
โอ้ เวลาได้มาหาพี่งามแล้วก็ไม่สนใจนะเอาหันหน้าหนีนะเอา
ไปที่ว่าสมาเจ้ามือเลยเนาะ
พอพ้นนู่นพี่งามอยากเล่นกับน้องวาเลนไทน์แล้วนู่น
ครับ มันท้ายก็เล่นกับพี่เขาหน่อยวะ เนาะไหมจะไม่มาห้องหน้าไหมปลอมกลางไหมโอ้ย ห้องนอนเกตแก้เลยไม่ได้เกตนอนเลยไหม
กันโคกันโค รอยแก้วนอน
รักกันแล้วรักกันแล้วเอารักกันแล้ว โอ้โหโอ้เอางาชนกันละเอางาชนกันละ
โอ้งาชนช้างชนช้างไงเอ้ ยแน่นอนว่ะ
งาคู่กับงาเดียว
<laughs>
<laughs> งาคู่กับงาเดียวเอ้ย
มันยกกันดีเลยสองคน
ยังไงเอาโอ้ โอ้โอ้รักพี่รักพี่ รักพี่รักพี่โอ้วันนี้น้องวาเลนไทน์มาหาพี่งามถึงบ้านเลยครับ
เขายกกันดีเนอะไอ้กอง
รักพี่รักพี่โอ้สูงเท่ากันแล้วนี่ เอ้ยสูงเท่ากันแล้วเหรอนี่ อ่ะกอดกอดพี่งามกอดน้องพี่งามกอดน้องวะ อ่ะกอดน้องกอดน้องดูน้องจะไปไหนให้พี่กอดน้อยน้องจะไปไหน วาเลนไทน์พี่งามจะกอดนะเร็ว พี่งามจะกอดนี่นะ เร็วเร็วพี่งามจะกอดนี่เร็ว หันมาหันมา หันมาหาพี่งามเร็ว พี่งามพี่งามสวัสดีครับ พี่งามสวัสดีครับเร็ว ตูดชนกันแล้วตูดชนกันแล้วกับแม่ดาวรุ่งเอาขาถีบแม่ดาวรุ่งแล้ว เอาขาถีบแม่ดาวรุ่งแล้วนะเอา วันนี้พี่งามไม่ได้ไปอาบน้ำหรอวันนี้
ยัง
วาเลนไทน์ไปอาบน้ำมาแล้วไปอาบน้ำกลับมาก็มาหาพี่งามเลย สนใจอีหยังกินขี้ขนาดไหม วาเลนไทน์
โอ้ย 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 นี่เลย
วันนี้มาหาพี่งามแต่ว่าพ่อโอเล่ออกไปข้างนอกนะคะ
เดี๋ยวตัด อันนี้ขาไปดูเลย
ฮะ
เดี๋ยวตัดให้
ไม่ใช่นะ
ตัดออกหลายตัวดู เอา ตัดออกหลายตัวแล้ว
ตอนนี้ก็
เกือบครึ่งอ่ะ
น้องวายังไม่ได้เข้าใกล้พ่อโอเล่นะคะ
ตัดยังตัดใบตัดยัง ตัดยังตัดใบ
ออกขนาดนี้
ตอนนี้พ่อโอเล่ก็นู่น
ต้องตัด
ใส่เยื่อตัด
ค่ะพ่อน้อยพาไปอยู่ข้างนอกทุ่งนู่นนะคะ
มันจังเสมอกัน
เดี๋ยวเอาไปกิน
เออ
เดี๋ยวจะเอานี่เอาไปปลูกนั่นไปเก็บขยะแล้วตัดออก เอา
ยังไม่นี่นะ
แม่วา
ตัดนี่เหรอ
เออตัดกับตัดวะ
ดก็อยู่นี่นะ
ตัดมานี่เลย
เออตัดกับตัดวะ
คือสาวยังเห็นอย่างอื่น
พ่อโอเล่ก็นู่นค่ะไปผ่อนคลายอยู่นู่น
เอ้ยเงินไทยมาหานี่นะ
<laughs>
ขาบวมไปอย่างนั้นน่ะ
มาหาพ่อมาหาพ่อแต่พ่อไม่อยู่
อิสระเลย
ขาบวมมาก
โอ้
แล้วดู
มาหาพ่อแต่พ่อไม่อยู่ครับ
โอ้ ดูฝั่งขวานะ
ก็เลยมาเล่นกับพี่งาม ตอนนี้ พ่อไปอยู่ข้างนอก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาพี่งามสนใจตูดแม่แล้วลุงแล้วเอา
งามนะอย่าไปหาเรื่อง
เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสนใจอะไรนั่นนะ ฮะ ดูพี่เขาอยากเล่นด้วยนี่นะเออ รักกันรักกันรักกัน
นี่ก็กะว่า
รักกันรักกัน
นี่กะว่า หน่วยนี่ปานนั้นก็ยังหลาย เมื่อกี้เท่าไหร่30บ่ลูก
รักกันละรักกันละค่ะรักกันละโอ้ย
30เนาะ ทีนี้ไม่ต้องเอา30 ทีนี้
โอ้ย
รอบหน้า20พอ
โอ้ยจะขึ้นน้องแล้วจะขึ้นน้องแล้วพี่งามจะขึ้นน้องแล้วเออ
30 แถว
39ขาหนึ่งไหม
เออเออ เอ้ยจะขึ้นน้องแล้วค่ะแม่แม่จ๋า
39 ขาซื่อๆไหมก็ยังว่าอยู่
น้องงามโชคจะขึ้นน้องวาเลนไทน์แล้ว
ใช่ โอ้ยคันเขาขายมันก็
เอา วาเลนไทน์อย่าขึ้นผมนะพี่งามนะอย่าขึ้นผมนะ
3,000 4,000 5,000 6,000 ละ อันนี้ก็น้องทักก็ได้เนาะ
อ๋อเนาะ
3,000
อย่าขึ้นผมนะ
ถามว่ามีอีกบ่โอ้ย ผมมีดอก คนอื่นเขาก็ขอ
โอ้โอ้ดู
แบ่งให้เขาแน่ยังแน่อยู่นะ
ดู ดูคึกดูคึกค่ะดู พี่งาม พี่งามคึกอะไรนี่ น้องไม่ได้เป็นผู้หญิงเด้อพี่งามเด้อ โอ้ยโชว์ขาที่ห้าด้วยค่ะ
เจ้า เจ้าไปเร็วเจ้า
แม่แม่จ๋า พี่งาม
เจ้าเร็วๆจากคลิปเจออะไรคลิป
พี่งามโชว์ขาที่ห้าด้วย โอ้ย น้องเป็นผู้ชายนะพี่งามนะโอ้ยดูรักรัก รักน้องรักน้อง
เองอยู่บ้านทำไมไม่มาหาหนู
รักน้องรักน้อง เย้หนู เจ็บบอ เจ็บบอบัดนี้เอาหัวชน
แมวและเก็บมัน
หัวชนกันหัวชนกัน หัวชนกัน
สองตัวนี้ถ้ามันผูกในคอกงัวนี่โอ้แต่
โอ้โอ้ หยอกกันเบิดมือ <laughs> หยอกกันเบิดมือแหละถ้ามีคอก เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ที่หักบ่
โอ้โอ้โอ้ยังไงนี่ยังไงนี่ เอ้ยเอ้ย ยังไงนี่ วันทายยังไงนี่
อี อย่า
เออ เอาพี่งามทำอะไรอย่างนั้นเอา จะให้น้องขึ้นบ้างแล้วนะก้มหัวลงจะให้น้องขึ้นบ้างบ่ โอ้เอานั่งแล้วบัดนี้นอนแล้วบัดนี้
โหลดใจกันหน่อย
นอนแล้ว
100%
นอนแล้ว
โล100% คนนี้สีโดล้านเปอร์เซ็นต์
เนอะ
นี่สีโดล้านเปอร์เซ็นต์คนนี้โล 100%
เออ เอ้ยดูหยอกกันค่ะดูหยอกกันค่ะ
นี่โลร้อยนี่โลนี่เป็นสนับ
เอ้ ยดูหยอกกัน
ถ่ายกระโดดแล้ว
เปเป้เนาะเปเป้
ถ่ายกระโดด ถ่ายกระโดดแล้วเฮ้ย
หยอกกันหยอกกัน
นี่เลยแหละ ไปปลอบใจตัวเองมา2
เอาโอ้โอ้โอ้ยจะขึ้
ปีแล้ว
นพี่บ้างอึบอึบเอาพอพ้นหันมาหน่อยวะ
มันกลมโดนแล้วเนาะ
อยากขึ้นพี่บ้าง
นี่มันต้องเป็นสิมั้ง จะเป็นง่าย
<laughs> อยากขึ้นพี่บ้างเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันไม่ได้ขึ้นมาแค่เลย
แต่มันก็ดีมันจะได้ครบรถ
เอ้ยเอ้ย
ตัวผู้รอบนี้ขอตัวแม่เด้อ แต่ตัวผู้ก็มีตัวผู้ก็มีแล้วทั้งง่าทั้งขนายแล้วมีแล้วบัดนี้ขอตัวแม่
<laughs> โอ้ยรักกันเอารักกันเอากอดกอดเออกอดมือกอด
อยู่ไหนที่เรา
กอดกันกอดกันเอา
โอ้ยติดตัวโอ้ยติดตัวคือไม่ได้โอ้ยติดตัวโอ้ย ติดตัวคือไม่ได้
รู้ทวง
เดี๋ยวสิมาหอมแก้มไม่ต้องมาหอม
<laughs> วันไทยจะช่วยพ่อน้อยกวาดไง ช่วยพ่อน้อยกวาดบ่ละฮะ
จะกินต้อย ให้มันเร็วจักมันโดนกูเจ้าดอก
<laughs>
เอางานมานี่แล้ว
ฮะ
เอาโอ้
เพชรอ่ะไอ้พวกนั้น
โอ้ย โอ้ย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 เอาจะยังไงนี่
ไอ้ ดูดหน่อยใช่ไหม
เอาจะยังไงเนาะแม่แม่เนาะอุ้ยอุ้ยจะยังไงเนาะ โอ้ยโอ้ยรักกันรักกันเอ้ย
แมวล่ากระบืนเอ้ยแมวป้ากระบืน
เอ้ยรักกันค่ะอุ้ยดูรักพี่รักพี่ รักพี่ค่ะ รักพี่ชายรักพี่ชาย
อืม
<laughs> ไข่ตัวแตก <laughs> ฮะ เออ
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 มาเป่าลมให้คนนี้
โอ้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 
จ้างมาสิเป่าลมให้
ทักทายทักทายควานโหนงหน่อยนึง <laughs> อ้าวคืนอีกแล้วอืออึบเอา เอา จะขึ้นอย่างเดียวเลยเอา
ทำไมมันอะไรกันแท้เนาะ
<laughs>
ว่าแท้เนาะ
เกิดหมู่อะไรนี่ให้ลงพวกโง่ประจำไหม
จะขึ้น โอ้เอาจะทักทาย
พูดตามเพื่อกระโจกอะไร
ทักทายควานโหนงแล้วเด้อทักทายควานโหนงแล้วเด้อ
วันนั้นจะเบื่อเจไหมล่ะเบื่อ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
เออ
โชคแก้ว
ติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ ดูความน่ารักของสองพี่น้องนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลย เอาพันโซกันแล้วบัดนี้ พันโซกันแล้วเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ